เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม STARSEED Asnia Trigger กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ในที่สุดตัวเกมก็ได้ทำการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครต่อไปที่จะอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม อย่างที่ผมได้บอกเพื่อนไปครับว่าจะต้องเป็นตัวละครประเภทสีแดง แต่ผิดโผไปนิดนึงครับ ดันเป็นตัว damage สีแดงซะได้ ต้องบอกเลยครับว่าตัวละครน้องราเชลในรอบนี้นะครับน่าสนใจมากๆครับเพราะว่าเป็นตัว top tier ในการทำ damage ของสายสีแดง และตัวเนี้ยบอกเลยว่าคล้ายๆกับตัวไอรี่มากๆ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูในส่วนของ skill ตัวละครกันหน่อยละกันครับว่า คุณสมบัติและความสามารถของตัวละครน้องราเชลเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ และสายฟรีอย่างเราเนี่ยมีเพชรพอที่จะเปิดน้องหรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์กันด้วยคนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครน้องราเชลนะครับผมได้ทำการแอบไปอ่าน skill มาคร่าวๆแล้วนะครับต้องบอกเลยครับว่าน้องเนี่ยจะคล้ายๆไอรี่มากๆครับแล้วก็เป็นตัว damage ที่ top tier จริงๆในตัวเกมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนนะครับไปดู skill และความสามารถของน้องกันหน่อยละกันครับน้องเป็นสายดาบนะทุกคนแล้วก็เป็นตัวประเภทการล้วงนะครับก็เอาง่ายครับใครที่กำลังปั้นทีมสามเนี่ยน้องจัดว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เข้าทีมสามได้ค่อนข้างง่ายมากๆฮะ มาเดี๋ยวเราขอเริ่มในส่วนของ skill ultimate หน่อยดีกว่าครับ มีตั้งแต่ Awake และก็ Blossom ต้องบอกก่อนว่าทำไมผมต้องพูดถึงในส่วนของ Awake กับ Blossom ก่อน เพราะว่ามันจะมีผลต่อ skill หนึ่ง สอง และก็ สาม กันด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเลือกใช้ Awake และก็ Blossom skill ที่แตกต่างกันไปนะครับ ขอเริ่มในส่วนของ skill Awake นะครับ skill Awake นะครับต้องบอกก่อนว่า skill นี้จะเป็นการสร้างความเสียหายกับศัตรูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่าความเสียหายปกติเนาะแล้วก็หากศัตรูนะครับอยู่ในสถานะซ่อนตัวจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้คือแบบอัพมาเป็นร้อยเลยนะเว้ยทุกคน แล้วก็หากเป้าหมายครับติดสถานะเลือดออกครับจะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้อีกประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวน้องเขาครับต้องเล่นกับทีมสายสถานะนะฮะ คือเล่นกับตัวที่จ่ายพวกเลือดไหลหรือว่าสถานะผิดปกติครับตัวน้องเนี่ยจะค่อนข้างน่าสนใจครับมาครับต่อมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Blossom กันหน่อยละกันครับสำหรับ skill Blossom นะครับ skill นี้นะครับเราจะต้องทำการติดตั้ง plugin กันก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับการติดตั้ง plugin แล้วนะครับจะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดคุณคุณไหมเออคล้ายๆไอรี่นะครับแล้วก็จะทำการ teleport ไปด้านหลังของเป้าหมายนะครับสร้างความเสียหายอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหากเป้าหมายอยู่ในสถานะล่องหนครับสร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หากเป้าหมายครับเลือดออกครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ stun สามจุดห้า วินาทีครับ โจมตีโดยให้ความสำคัญกับผู้โจมตีก่อนนะครับ แล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่า stun สามจุดห้า วินาทีลองเทียบ status ตรงนี้นะครับ อันนี้ เก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วก็ หกเจ็ดศูนย์ ใช่ไหม อันนี้ เก้าสองศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ แล้วก็ หกสองศูนย์ คือในส่วนของ Blossom อะ damage ที่ทำได้มันค่อนข้างน้อย ถ้าเมื่อเทียบกับ Awake ที่เป็นแบบ damage pure ๆแต่มันเพิ่มมาด้วยความสามารถในการ stun ศัตรูครับ สามจุดห้า วินาที แล้วก็ให้ความสำคัญในการโจมตีก่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าต่อให้ damage มันจะลดลงไปแต่คุณสมบัติที่มันชดเชยกลับมาค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันหน่อยนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของ skill นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นไปหลังศัตรูที่พลังโจมตีสูงที่สุดครับ โดยการ teleport นะครับ อันนี้คือการ teleport เนาะ สร้างความเสียหายที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ skill ธรรมดานะเว้ย มันไม่ได้เป็นแบบ ultimate นะ อันนี้คือ skill ธรรมดานะ พร้อมกับ stun ศัตรูนะครับ สามจุดห้า วินาที เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ครับ โจมตีโดยให้ความสำคัญกับสาย Ranger เป็นหลักนะครับผม อันนี้คือ Awake นะครับ โจมตี Ranger เป็นหลัก ส่วน Blossom นะครับ โจมตีให้โดยให้ความสำคัญกับผู้โจมตีนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ซ่อนตัว สิบสอง วินาทีนะครับ เอฟเฟกต์ซ่อนตัวนะครับจะไม่ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวก็อาจจะเป็นแค่ turn แรกนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ล่องหนครับ เอฟเฟกต์นี้จะถูกยกเลิกเมื่อไม่มีพันธมิตรอื่นอยู่ อารมณ์ประมาณว่าถ้ามีพันธมิตรอื่นอยู่ครับ ตัวน้องเขาจะล่องหนนะครับผม ตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโจมตีไม่ถูกนะครับ แต่ถ้าพันธมิตรเราไม่อยู่แล้ว โอกาสที่จะโดนโจมตีก็จะสูงนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวคุณเองนะครับที่สังหารศัตรูนะครับจะ reset cooldown skill ที่หนึ่งนะฮะ เนี่ยถ้าฆ่าได้ skill หนึ่งเนี่ยไอกระโดดปักเนี่ยกลับมาใช้ต่อ โอ้โห โกงนะ เอาจริงๆถือว่าโกงถือว่าโกง แถมมีความสามารถในการ stun ศัตรูด้วยนะครับผม มาฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ที่สอง skill ที่สองนะครับอ่าคุณสมบัติอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับ เพราะว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็เป็นการสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์เลือดออกต่อวินาทีนะครับ ก็คือเลือดออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หก วินะครับ อันนี้คือ skill ที่สองนะครับอ่าอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับผม แต่น่าสนใจตรงที่ skill หนึ่งมันค่อนข้างที่จะโกงแล้วนะครับ skill สองก็เป็นสายสถานะโดยเฉพาะเลย ส่วน passive นะครับอ่า passive ของตัวน้องกันหน่อยละกันครับสำหรับ passive นะครับ อันนี้ก็คือโอกาส critical นะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยการโจมตีจากด้านหลังแบบต่อเนื่องก็คือตัวน้องเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ulti หรือว่า skill หนึ่งเนี่ยเวลาไปด้านหลังเนี่ยเขาโจมตีตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีเพิ่มโอกาส critical เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เราโจมตีด้านหลังแบบต่อเนื่อง ซึ่งมันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในสถานะล่องหนนะครับ skill นี้นะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง แล้วก็เมื่ออยู่ในสภาวะล่องหนครับความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องนั่นเอง น่าสนใจนะถือว่าทั้งพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วโจมตีไอตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงนะครับ แล้วก็พลิ้วมากๆฮะ แล้วก็ในส่วนของ skill อี เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆ skill อี เอ็กซ์ นะฮะก็จะเป็น skill ที่เราจะได้จาก plugin นะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับผมก็คือ หากเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเรานะครับจะเข้าสู่สถานะซ่อนตัวเป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับจำกัดเพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้ก็อารมณ์คล้ายๆไอรี่ที่แบบว่าเมื่อเลือดต่ำน้องจะไปด้านหลังไกลที่สุดแล้วก็ทำการฮิลใช่ไหมแต่ตัวน้องราเชลครับจะเป็นการหายตัวนะครับแล้วก็อยู่ในสภาวะหายตัวเนี่ยประมาณ สิบ วินาที แต่อย่าลืมนะ ถ้าน้องอยู่ในสภาวะซ่อนตัวเนี่ยน้องจะได้รับ buff นะครับของตัวน้องตาม passive อื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับเอฟเฟกต์ซ่อนตัวครับไม่อยู่ในการโจมตีของเป้าหมายนะครับก็คือเป้าหมายจะไม่สามารถโจมตีได้โดนเนาะแล้วก็หากไม่มีพันธมิตรอื่นอยู่นะครับเอฟเฟกต์นี้จะถูกยกเลิกแต่ก็มีเงื่อนไขที่หลักๆเลยคือว่าเวลาน้องซ่อนตัวจะต้องมีพันธมิตรเหลืออยู่นะครับอาจจะเป็น sup เป็น damage อีกตัวหนึ่งเหลืออยู่อันนี้คือซ่อนตัวได้แล้วก็เมื่อโจมตีนะครับปกติขนาดอยู่ในสภาวะล่องหนนะครับสร้างความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดออกต่อวินาที หก วินะครับสูงสุดอยู่ที่ห้า stack นะครับล่องหนในที่นี้นะครับไม่ใช่แบบว่าไม่สามารถโจมตีได้คือน้องสามารถโจมตีได้ทำการปกติเลยแต่แค่ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถตีน้องได้เป็นระยะเวลาสิบวิคิดว่าโกงปะทุกคนผมว่าค่อนข้างโกงนะสำหรับความสามารถแล้วก็ถ้าอัพเต็มนะครับก็จะเป็นประมาณสี่ สิบสี่ วินาทีนะครับเพิ่มมาอีกสี่วิเนาะแล้วก็ความเสียหายเลือดออกเพิ่มมาเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก หก วินาทีนะครับอันนี้น่าจะเป็นต่อวินะครับสูงสุด หก วิก็คือ สามสิบห้า ต่อเนื่องไปแล้วก็ stack ได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า ชั้นนะครับถือว่าสูงมากๆนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าตัวละครน้องราเชลจัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็น damage สายดาบนะเว้ยของสายสีแดงนะใครที่แบบว่าทีมแดงยังปั้นไม่ครบนะครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นน้องแอนแต่ถ้าเอาแอนมาก็เป็นแท้งเราก็สามารถข้ามได้แต่พอมาเป็นในส่วนของตัวละครน้องราเชลเนี่ยค่อนข้างที่จะข้ามยากนะครับเพราะว่า tier list ของน้องในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ tier หนึ่งนะฮะอาจจะไม่ได้อยู่ tier ศูนย์เหมือนตัวละครอื่นๆแต่คุณสมบัติและความสามารถของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะครับก็สามารถหาน้องมาหลักๆสักประมาณสี่ตัวก่อนนะครับเพื่อเอาน้องเนี่ยขึ้นมาในส่วนของระดับ เอ็ม อาร์ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ให้ได้นะครับและส่วนใครที่แบบมีงบประมาณครับสามารถปั้นขึ้น แอล อาร์ หรือว่า แอล อาร์ ห้า ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นสายฟรีก็สักประมาณ เอ็ม อาร์ ไม่แย่ครับสี่ตัวแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสุ่มน้องจาก ตู้ถาวรที่หลังจากน้องหมด pick up ไปแล้วนะครับผมส่วนตัวผมนะครับก็น่าจะทำการสุ่มน้องเหมือนกันนะฮะเดี๋ยววันที่น้องอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการ live stream สุ่มน้องแล้วก็เดี๋ยวมา test damage ทดสอบ damage ตัวละครน้องนะครับว่าน่าสนใจในระดับไหนเดี๋ยวผมจะลองเตรียมอุปกรณ์ระดับสีแดงที่เป็น แอล อาร์ ที่เป็นเซตโจมตีนะครับให้พร้อมนะครับเพื่อที่เราจะได้สามารถลอง test ความสามารถของตัวละครน้องราเชลได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเพียงเท่านี้ครับถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยแล้วไว้เจอกันใน part ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ